สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวการใช้แอป PeriPage ตัวใหม่นะครับ เป็นแอปที่อัปเดตมาใหม่นะครับ เป็นปี 2020 นะครับ ก่อนหน้านั้นมันก็จะเป็นแอปที่แบบ สีเขียวสว่างกว่านี้ แต่พอมันอัปเดตเวอร์ชันใหม่ มันจะเป็นเวอร์ชันนี้นะครับ เป็นเวอร์ชัน PeriPage 2020 นะครับ ก็ การใช้ก็ Android ผมลองใช้แล้วมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ ทีนี้มาลองอันนี้เป็น iPhone นะครับ Android ก็น่าจะใช้เวอร์ชันเก่าน่าจะดีกว่านะครับ เวอร์ชันเก่า มันจะเป็น แอปสีเขียวเขียวสว่างกว่านี้ครับ แต่เวอร์ชันใหม่มันจะสีเขียวเข้มๆนะครับ โอเค เป็น iOS หรือ iPhone นะครับ ผมจะมาทดลอง ใช้ มารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ไป App Store นะครับ ก็ไปพิมพ์ค้นหานะครับ PeriPage นะครับ แล้วก็จะเจอแอปนี้ครับ แต่ถ้าแอปเก่าไม่เจอนะครับผม แล้วก็ดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วก็เปิดนะครับ พอเปิดมาก็จะขึ้นหน้านี้นะครับ ก็ หลักการปริ้น Kerry Shopee J&T หรืออะไรก็เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เครื่องปริ้น PeriPage A3 ตัวนี้มันจะ ได้กระดาษที่ใหญ่นะครับ ก็ พอมาหน้านี้นะครับ เราก็ไป Connect เราก็ไปเปิดเครื่องให้มันเกิดไฟเขียวนะครับ พอเปิดเครื่องเสร็จแล้วก็ให้ไปมุมบนมันจะมีรูป เครื่องปริ้นอยู่นะครับ แต่ตัวนี้ผม Connect เรียบร้อยนะครับ เข้าไปมันก็จะให้ไปคลิกเชื่อมต่อนะครับ พอคลิกเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เชื่อมต่อ แล้วก็กลับมานะครับ พอกลับมาก็ให้ไปตัวนี้ครับ มันจะมีสแกนข้อความแบ่งรูปภาพเนี่ยครับ ให้ไปตัวนี้ครับ ไป จากนั้นก็ไปเอารูปมานะครับ แต่ผมจะปริ้น J&T นะครับ J&T หรือ Kerry อะไรก็ช่างนะครับ เนี่ยผมก็จะสแคปมา ส่วนที่จะปริ้นนะครับ สแคปมาเลย สแคปแล้วก็จัดหน้ากระดาษมานะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปฟูลก็ได้ครับ ยืนยัน พอกดยืนยันมานะครับ ก็ลักษณะก็เหมือนแอปครั้งที่แล้วนะครับ ถ้ามาหน้านี้นะครับ พอมาหน้านี้เสร็จก็ ไปตัวนี้ก่อนนะครับ ครอบตัดมุมนะครับ แล้วก็ให้ไปหมุน เป็นตามยาวนะครับพอหมุนเสร็จหมุนทางไหนก็ได้นะครับแล้วก็ไปสมบูรณ์นะครับ พอสมบูรณ์เสร็จ มันก็จะเฉียงๆนะครับจากนั้นก็ไปให้ตัวนี้ครับ ไปจัดความสว่างของแอปนะครับ ก็ผมก็จะอันนี้มันปรับมาให้แล้วนะครับประมาณนี้ผมก็จะอาจจะ ลองใช้ประมาณนี้ดูนะครับ อันนี้ไม่ต้องไปอันนั้นมันนะครับกดออก แล้วก็จากนั้นก็ไปที่ปริ้นข้างบนนะครับ อันนี้รู้สึกว่ามันเหมือนจะเข้ม นะครับก็มาตรงนี้นะครับอยู่ที่ว่าเราตั้งนะครับมันจะมีปานกลางเข้มนะครับ ลองเข้มดูนะครับหนาดู ถ้าหนาเกินไม่ได้นะครับ ผมจะเอาปานกลางนะครับ อันนี้ปานกลางก็ยังเข้มนะครับก็ลองกลับไปใหม่ครับ กลับไปปรับตัวนี้ดูถอยลงอีกนะครับ ให้มันสว่างขึ้นมาหน่อย มันจะไม่เหมือนกันนะครับ การจับปรับจะไม่เหมือนกับแอปตัวเก่านะครับมันจะ แต่ก่อนมันจะตรงมาอย่างเงี้ยครับ แต่ตัวนี้เราก็ลองปรับลักษณะไหนดูว่า พอที่จะให้เรา ก็ไปดูตัวอย่างก่อนนะครับ ว่ามันชัดเจนไหมนะครับ ลักษณะก็ ยังไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ประมาณนี้ก็อ่านออกนะครับ ให้มาดูการปรับใหม่นะครับ ก็ผมจะปรับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็สว่างเกินนะครับก็เอามา ลองดูเข้มๆสักหน่อยนะครับ อันนี้น่าจะกึ่งกลางนะครับแถวที่1แถวที่2ก็ กึ่งกลางนี่ก็จะเข้มเกินนะครับก็ลดหนึ่งนิดนึงนะครับ โอเคแล้วก็ไปดูตัวอย่างนะครับ อันนี้น่าจะเข้มใช้ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวลองปริ้นเลยนะครับอันนี้ก็เอาแบบปานกลางนะครับ ลองปริ้นดูนะครับ อันนี้ผม ปริ้นเลือกเอากระดาษที่ ลบข้อมูลลูกค้านะครับ ผมก็ เอามาลบข้อมูลบางอย่างนะครับ ความชัดเจนก็โอเคนะครับ น่าจะปรับตามผมนี่แหละครับ สแกนได้แน่นอนนะครับ อย่างเงี้ยครับ อันนี้เป็น j&t นะครับ ก็ Shopee Kerry ก็จะปริ้นเหมือนกันนี่เลยนะครับ ก็ผมจะไม่ทำตัวอย่างของพวก Shopee หรือ Kerry หรือ Flash หรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็อย่างที่ผมว่านะครับ นี่ครับลักษณะ เห็นไหมครับ ความชัดเจนก็ชัดนะครับ ปรับตามผมเลยนะครับเนี่ย อันนี้ใช้ iPhone นะครับ ก็คือ แถวที่1นะครับ ก็ปรับให้ตรงกลางเลย แถวที่2ก็ลดมานิดนึงนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างปริ้นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ชัดเจนนะครับ เวลาปริ้นออกมาก็ได้นะครับ แต่ถ้าบางคนสแกนไม่ได้ก็ ให้ปรับจางๆลงอีกนิดนึงนะครับ อยู่ที่การปรับของเรานะครับ เนี่ยถ้าปรับลักษณะนี้ก็จำไว้นะครับ แต่ถ้าอยากให้จางๆอีกก็ อันนี้มัน ปรับแสงให้มันสว่างนิดนึง แต่ผมเอาไว้ครึ่งกลาง อันนี้ เป็นตัว อันนี้เป็นความมืดของ หรือว่าปรับขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็มาดูตัวอย่าง นี่ครับ เนี่ยครับ ความคมชัดก็น่า ชัดนะครับ เป็นแอปตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ของ PeriPage นะครับ บางคน คลิปที่แล้วที่ผมทำไปนะครับ ก็เป็นแอปตัวเก่า บางคนก็เข้าใจนะครับ แต่ทีนี้แอปตัวใหม่นี่ บางคนก็ไม่เข้าใจนะครับว่า หน้าตามันก็เปลี่ยนไปนะครับ หน้าตาก็จะเปลี่ยนไป ก็ มีหลายๆอย่าง แต่อันนี้ผมไม่ค่อยได้ไป ยุ่งกับแอปนะครับ ไปหน้าแรกเลยนะครับ ลักษณะนะครับ โอเคนะครับ ก็ปรับตามที่ผมปรับได้เลยนะครับ ก็สรุปนะครับ ก็ไปเอารูปมา พอไปเอารูปมาก็ยืนยันเลย พอยืนยันมาก็ไปครอบนะครับ ตรงนี้แล้วก็ไปหมุนทีนึงนะครับ ทีนึงแล้วก็สมบูรณ์ สมบูรณ์เสร็จก็มาตรงปรับนี่ ปรับลักษณะตามผมเลยนะครับ ก็เอามานิดนึง อันนี้ให้อยู่ตรงกลางนะครับ เนี่ยครับความชัดเจนมันก็จะพอดีนะครับ หรือว่าถ้ามันสแกนไม่ได้มันมืดเกิน แล้วก็ไปลดแสงนะครับ ลดลงนิดนึงนะครับ ลดข้างบนให้มันอยู่ตรงกลาง 50% นะก็อาจจะมาสัก 55 หรือ 60 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้กำลังดีนะครับ แต่ถ้าเอามาฝั่งนี้มันจะมืดเกินเห็นไหมครับ เนี่ยก็ประมาณนี้กำลังดีนะครับ เนี่ยนะครับ ลักษณะการปรับนะครับ แล้วก็ดูแสดงตัวอย่างนะครับ พอแสดงตัวอย่างประมาณนี้เห็นไหมครับ ความคมชัดมันก็จะชัดนะครับ พอปริ้นออกมามันก็จะได้นะครับ โอเค ขอบคุณมากนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตาม ช่อง Thailand indy TV นะครับผม ก็ เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปช่องผมก็จะมีหลายอย่างนะครับ ก็ เกี่ยวกับ โทรศัพท์บ้างเกี่ยวกับสมุนไพรนะครับ ก็เป็นช่องอินดี้ที่สาระทุกอย่าง รวมๆไว้ในช่องเดียวนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับ